จังหวัดสกลนคร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ร่วมกับเทศบาลนครสกลนคร จัดงานประเพณี มหาสงกรานต์ ถนนข้าวหาง ถิ่นไทยสกลระเบอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน และระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีหน่วยงาน องค์กร และภาคีเครือข่าย ร่วมการบูรณาการในการจัดงาน ดังนี้ หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครพนม จัดกิจกรรม มหาสงกรานต์ มหามงคล น้ำมนต์สามพระอารามหลวง เพื่อจัดทำของที่ระลึก และประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สอง เทศบาลนครสกลนคร ประกอบพิธีห่มผ้าอังสะ องค์พระธาตุเชิงชุม สรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระสงฆ์ และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ จัดการประกวดก่อเจดีย์ทราย ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จัดขบวนแห่สงกรานต์ จัดเทศกาลอาหารสงกรานต์ไทยสกล มหกรรมอาหารปลอดภัย สนุกได้ไร้แอลกอฮอล์ และกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยสนุกได้ไร้แอลกอฮอล์ ตลอดจนการแสดงดนตรีในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายของจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ ภายใต้โครงการส่งเสริมงานประเพณีสำคัญจังหวัดสกลนคร ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ เที่ยวได้ตลอดปี จำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการดังนี้ กิจกรรมจัดการแสดงวิถีชุมชน เก้า ชุมชน จัดขบวนแห่ร่วมกับเทศบาลนครสกลนคร ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา จากลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ซึ่งมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการปล่อยขบวน ขบวนแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เก้า วัดจาก เก้า ชุมชน และขบวนแห่พระพุทธรูปไม้โบราณ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสสรงน้ำเสริมสิริมงคล ตลอดเส้นทางขบวน ขบวนวิถีชุมชน เก้า ชุมชน และการแสดงศิลปวัฒนธรรมประกอบด้วย ขบวนนางสงกรานต์ ขบวนการแสดงศิลปวัฒนธรรมชุด ฟ้อนหกชนเผ่า สองเชื้อชาติ รถขบวนแห่วิถีชีวิตชุมชนชุด บุญเดือนห้า ขบวนรำมวยโบราณ ขบวนฟ้อนภูไทยสกลนคร ขบวนธงทิวลายขันหมากเบง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้ส่งเสริมให้ศิลปินพื้นถิ่น ได้ร่วมแสดงในเวทีกลาง และจัดประกวดนางงามผู้ทรงคุณค่าในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชาสัมพันธ์การจัดงานได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ติดตั้งบริเวณหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบห้า เมษายน และในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการไลฟ์สด ขบวนแห่สงกรานต์จังหวัดสกลนคร ผ่านเพจสกลนครซิตี้ ซึ่งมีผู้สนใจเข้าชมผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก กิจกรรมตามรอยธรรมพระอริยสงฆ์สรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองสกลนคร เสริมสิริมงคล ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีขบวนรถบัสนำเด็กเยาวชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนกว่า ห้าสิบ คน ร่วมสรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองสกลนคร เส้นทางตามรอยอารยธรรม ดังนี้ หนึ่ง สักการะหลวงพ่อพระองค์แสน องค์พระธาตุเชียงชุม ณ วัดพระธาตุเชียงชุมวรวิหาร สอง สักการะหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่หลุย จันทสาโร และหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ณ วัดป่าสุทธาวาส สาม สักการะพระธาตุนารายณ์เจงเวง ณ วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง และ สี่ สักการะพระธาตุภูเพก ณ วัดพระธาตุภูเพก อำเภอพรรณานิคม จากการสอบถามความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ถือว่าเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดี สร้างความรักความสามัคคี และได้แสดงออกถึงความรักความกตัญญู อีกทั้งสร้างรายได้และเงินทุนหมุนเวียนในจังหวัดสกลนครมากกว่า หกสิบ ล้านบาท